เขามาซาววันนี้มันดูน่ารักดีนะทุกคน บุ๋มชอบตรงที่เวลาเขาซาวเสร็จหรือตอนมาซาวตอนลงจากรถ เขาต้องลงพร้อมกัน เขาต้อง คือรอกันน่ะ เห็นไหมตอนนุกไลฟ์อยู่ใน อยู่ในเอ่อรถ จะเข้าห้องน้ำยังต้องบอกเขาเลยว่าจะไปเข้าห้องน้ำ บอกให้โทรบอกปาย ตัวเองจะไปเข้าห้องน้ำ จะลงจากรถต้องลงพร้อมกันอะไรอย่างเงี้ย จอดรถจอด มาจอดพร้อมกัน ลงพร้อมกัน จะลงจากเวทีก็ต้องรอลงพร้อมกัน คือแบบมันน่ารักดีอ่ะ อืม เขาเขาดูน่ารักดี ไม่ใช่ว่าใครซาวเสร็จแล้วก็กลับไปก่อน คือกลับไปก่อนอะไรไม่ต้องรออะไรอย่างเงี้ย ซึ่งจริงๆมันก็ทำได้ไง แต่บุ๋มชอบ ไอ้เต้าเฟื่อนสองคนนี้มันน่ารักดี อืม ไม่มีอะไรมันน่ารักดีเนาะ คือความที่รอกันอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นโมเมนต์ที่น่ารัก น่ารักมาก แสบทั้งคู่นะ บอกเลยคืนนี้ดีดแน่นอน แสบแกงน็อต อืม
เฮ้ยกินเหล้าเร็วแต่ว่า
ลืมลืมเก็บตั้งแต่เมื่อวานหรือเปล่าครับ โยโย่เช็คเฮ้เฮ้ฮอ
ให้ไปแล้วนะไม่น้อยเพลงหนึ่งเนี่ย
โลโล
นิทานให้ไปแล้ว
ใช่ใช่ใช่ให้ไปแล้วให้ไปแล้ว โลโลเช็ค one two
ให้ให้
เฮ้เฮ้
ออยสังสินไปห้อง เพลงยังกันไหน
ภาวะแทรกซ้อน
อ้าว ขีดอันตรายกันไหนไป
โอ้ สูงปิด เธอรู้บ้างไหมต้องใช้เวลาเท่าไรกว่าจะ
เอาพระบาทใส่ซองพระเอาพระบาทใส่ซองกันไหน มึงโทรมาอย่างนอต
ลืมเธอ
ไม่ได้ไปงานตีน้อง ของก็เศร้าแล้ววะ
เอาคุณเศร้าแล้วไว้เถอะ
บ่ดังเนาะ
เอา
กล่องอะไรบ่ดังเอาดิ เล่นใช่ไหมนี่ ไอ้น้องน็อตครับทุกคนครับ
Happy birthday to น้องน็อตด้วยนะจ๊ะ ทูไหน
ยกกับไผ่ เมียไม่บอก เมียไม่บอกยกข้าง เออโว้โว้โว้ ไม่มีอะไรนะครับพูดเล่นเฉยๆนะครับไม่มีอะไรโอเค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 
ช่วยแล้ว น็อต น็อตช่วยแล้ว
ยังมากันด้วย เดี๋ยวเดี๋ยว ภาวะแทรกซ้อนมา
ไม่ได้มีอาการแทรกซ้อน
เริ่มอาการบ่ดี ความที่หัวใจบ่เต้นคาดการความน่าจะเป็น ที่เห็นคือเธอบ่แค่บ่ได้มีอาการแทรกซ้อนบ่มีแม้นหอยบาดแผลแต่เป็นอย่างคือเจ็บแท้คือจังสิตาย โอ้ยสมองเบลอเมื่อเธอบอกว่าเลิกกัน อากาศโคมากระทันหัน เข้าคันหัวใจว่าบ่โดนก็ตายบ่นานก็คงสิ้นใจ ที่มีชีวิตต่อไปแบบไหน คงขาดใจ เมื่อบ่มีเธอ จักสิอยู่จังใด ชีวิตในจังสิรอ สายใจ อย่าเฝ้าทอรอก่อนถือว่าขอกัน เจ้าสิไปกับเขา ผู้ดีความหาสิพังแต่เป็นยังบ่รู้โตนกันสั่งกันแท้นอนสมองเบลอเมื่อเธอบอกว่าเลิกกัน อากาศโค้งมากระทันหันเข้าคันหัวใจว่าบ่โดนก็ตายบ่นานก็คงสิ้นใจ สิมีชีวิตต่อไปแบบไหน คงขาดใจ เมื่อบ่มีเธอ เอา เอาเอา เอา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  เอาเอาเอา สมองเบลอเมื่อเธอบอกว่าเลิกกัน อากาศโค้งมากระทันหันเข้าคันหัวใจวายบ่โดนก็ตายบ่นานก็คงสิ้นใจ สิมีชีวิตต่อไปแบบไหน คงขาดใจ เมื่อบ่มีเธอ หนึ่งผลงานเพลงจากพี่ออยแสงสินมอบให้กับทุกๆท่านทุกๆคนด้วยแล้วกันนะครับผลงานเพลงภาวะแทรกซ้อนครับผม